เป็นเรื่องจริงที่ เรียกเรื่องนี้ว่าเรื่องผีอากงแถวบ้านบิ๊กก็มีอากงคนหนึ่งซึ่งเป็นครอบครัวคนจีนแกก็มีลูกชายและลูกชาย คนแรกคนโตของแกให้หลานชายด้วยอากงเลยรักเป็นพิเศษเคยได้ยินปะคนจีนชอบลูกชายหลานชายก็คือลูกชายมีลูกลูกเป็นหลานชายปรากฏว่าพออากงรักหลานชายคนนี้มากแกก็ให้ท้ายทำให้เด็กคนนี้เสียคนไม่ทำการบ้านไปส่งครูโรงเรียนครูก็จะทำโทษเรียกผู้ปกครองไปพบกลับมาถึงคุณพ่อก็โมโหคุณพ่อก็ลงมือตีลูกชายปาบปาบปาบชื่อวิสรุตอากงก็วิ่งเข้ามาห้ามหยุด อย่าทำวิสรุตถ้าลือจะตีวิสรุตลือตีว่ากอง พอ ตีอากงไม่ได้ก็ทิ้งไม้แล้วโกรธขึ้นห้องนอนไปอากงบอกเอาวิสรุตลือทำไมไม่ทำกลางบ้านเขานะทำไปนะหลานชายรู้ว่าได้อากงยกถือหางถือท้ายก็คราวหน้าก็ไม่ทำการบ้านอีกครูเรียกคุณพ่อไปพบรอบที่สองรอบนี้คุณพ่อโกรธมากกลับมาบ้านรอบนี้ฟาดเอาวิสรุตอากงวิ่งมาห้ามหยุดถ้าลือจะตีเอาวิสรุตลือตีอ้วกองปรากฏว่าคุณพ่อโมโหรอบนี้คุณพ่อบอกว่าลือหลบไปถ้าอ้วไม่ตีลูกอ้วลูกอ้วจะเสียคนเพราะลือออกไปกงบอกถ้าลือจะตีเอาวิสรุตลือกับอ้วตักหักพ่อลูกกัง พ่อโกรธมากทิ้งไม้ตุ้มแล้ววิ่งขึ้นห้องไป คืนนั้นคุณพ่อรู้สึกผิดที่ว่าพออากงบอกตัดพ่อตัดลูกคุณพ่อไม่ขอโทษอากงแกนอนไม่หลับตื่นเช้ามาแกลงมาข้างล่างห้องนอนเป็นสามชั้นแกอยู่ชั้นบนชั้นสามชั้นสองเป็นอากงกับอวิสลุกนอนอยู่คุณพ่อลงมาตอนเช้าปกติอากงแกตื่นตั้งแต่เช้าหกโมงอยู่แล้ววันนั้นเจ็ดโมงกว่าๆแล้วปรากฏว่าอากงยังไม่ออกจากห้องคุณพ่ออยากจะขอโทษก็เลยเดินเข้าไปดูไปที่ห้องอากงเคาะป๊อกป๊อกป๊อกกงเงียบไม่มีเสียงตอบ กง ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป พอเดินเข้าไปเห็นอากงนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกหลับตาอยู่คุณพ่อก็เลยเดินเข้าไปปลุกอากงคงตอนตื่นสายมั้งเข้าไปจับตัวอากงปรากฏว่าแขนตกตัว แขนตก กงแกร้องไห้ ผมขอโทษผมยังไม่ได้ขอโทษเลยแต่ลือบอกว่าลือจะตัดขาดพ่อลูกก็อ้วอ้วไม่ยอมแล้วแกร้องไห้คืนนั้นตั้งศพอากงที่ศาลาเนื่องจากอวิสรุตเป็นหลานชายคงปกนะจึงให้อวิสรุตไปนั่งที่หน้าโรงศพเหมือนคนจีนทั่วไปอวิสรุตนั่งอยู่สักพักแกหันมามองหน้าพ่อด้วยน้ำตาคลอคุณพ่อก็แบบดีแล้วลูกอากงรักลือนะลือต้องรักอากงมากๆสักพักอวิสรุตเดินลุกมาจาก หน้าหลุมศพ แล้วเดินมาหาคุณพ่อบอกพ่อ ผมกลัว พ่อถามกลัวอะไรลูกแกชี้ไปที่ พ่อบอกไม่มีอะไรไปนั่งอากงรักลือไม่มีอะไรหรอก ไล่อวิสลุกกลับไปนั่งรอบหนึ่งรอบนี้อวิสลุนั่งไปน้ำตาไหลไป สิ่งที่อวิสลุแกเห็นแกบอกว่า รูปที่ตั้งอยู่หน้าโลงศพของอากงซึ่งปกติรูปคนตายก็จะหน้านิ่งๆแกบอกว่าแกนั่งแกไม่มีอะไรทำแกนั่งอยู่หน้าโลงศพนั่งไปนั่งมามองไปมองมาหันไปหันมาหันไปดูรูปอากงซึ่งเป็นหน้านิ่งๆแต่พอแกหันไปมองนานๆอากงยิ้มให้ เฮ้ แกตกใจแกลุกขึ้นวิ่งไปหาพ่อพ่อไม่นั่งแล้วไม่นั่งไม่นั่งแล้วพ่อบอกไม่นั่งไม่ได้ไปนั่งกลับไปแต่ตีวิสลุกอีกกลับไปนั่งจนหมดวันสวดวันนั้นกลับบ้านนอนพ่อก็เลยเอาวิสลุกเข้านอนห่มผ้าให้ปิดประตูเรียบร้อยแกขึ้นไปชั้นสามของแก เคลิ้มเคลิ้ม กำลังจะหลับ ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่ หน้าห้องถึก ถึก ถึกเดินขึ้นบันไดมาพอเริ่มใจเต้นเลยเว้ยเอออากงเพิ่งเสีย มีใครเดินขึ้นมาบนนี้ สักพักได้ยินเสียงเปิดประตู หันไปเป็นอวิสลุกถือผ้าห่มลากผ้าห่มขึ้นมาจากชั้นสอง พ่อผมขอนอนด้วยผมกลัวผมขอนอนด้วย อะไรกลัวอะไร อากงยังอยู่ พ่อบอก โกหกอีกแล้วตีอวิสลุกอากงตายแล้วอากงอยู่วัดอากงจะมาได้ไงกลับไปนอนแกลากอวิสลุกกลับไปที่ห้องขึ้นเตียงนอนห่มผ้าแล้วแกก็ออกจากห้อง สิ่งที่อวิสลุกเจอแกบอกว่าตอนที่แกหลับอยู่ผ้าห่มที่พ่อวางห่มไว้ที่อก แกนอนไปนอนมามันก็ดิ้นดิ้นผ้ามันก็ไหลลงไหลลงสักพักอยู่ผ้าก็ค่อยๆ เลื่อนขึ้นมาเองได้ แกบอกว่าแกกำลังจะหลับแล้วแต่ผ้าเลื่อนที่แกรู้เลยว่าไม่มีใครอยู่ในห้องผ้าเลื่อนเองไม่ได้ แกเปิดตามองไปรอบๆก็ไม่เห็นใครนะแต่ทำไมผ้าเลื่อนเอง คิดว่า กึ่งหลับกึ่งตื่นกึ่งฝันหรือเปล่าคิดมากนะแกก็เลยนอนต่อพลิกตัวหันไปอีกด้านหนึ่งเห็นอากงยืนอยู่ที่มุมเฮ้ย ไอ้ตี้ยังโดนอยู่เห็นอากงยืนอยู่ที่มุมห้องก้มนะ เอาวิศรุเลยพลิกตัวกลับ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ ชีหายแล้วลากผ้าห่มแล้วก็เดินขึ้นไปหาพ่อที่ห้องแล้วพ่อบอกไม่มี เอ็งสร้างเรื่องเอ็งโกหกเพราะเอ็งไม่อยากไปนั่งหน้าหลุมศพอากงตีตีตีเอาวิศรุบอกผมไม่ได้โกหกเรื่องจริงพ่อผมพูดเรื่องจริงเพราะอากงฝากบอกพ่อด้วย พ่องงอากงฝากบอกอะไร อากงฝากบอกว่าที่พ่อถามที่หน้าโลงศพอากงวันเนี้ย อากงตอบว่าได้ พ่อถามอะไรอากงเหรอ เท่านั้นแหละพ่อร้องไห้นะพ่อบอกว่า สิ่งที่คุณพ่อถามคือแกขอโทษอากงที่แกไม่ได้ขอขมาเรื่องที่ตัดเป็นตัดตายแกเลยบอกว่าขอเกิดเป็นลูกอากงทุกภพทุกชาติไปได้ไหม คำตอบที่อากงฝากบอกคือได้ พ่อเลยรู้ว่าเรื่องจริงแล้วเพราะแกถามอากงอยู่เมื่อเย็นตอนที่หน้าโลงศพพ่อถามแล้วตอนนี้อากงอยู่ไหน อาวิกลุกบอกว่า ยืนอยู่หลังพ่อเฮ้ย พ่อบอกว่าวิกสลุกไปครึ่งห้องพ่อกัน เพราะว่า อากงยืนอยู่หลังพ่อ พ่อบอกเออเออเชื่อละไปไปขึ้นห้อง พาอาวิกสลุกขึ้นห้อง นะแต่เป็นเรื่องจริงลูกเขาบอกว่าเห็นอากงอยู่แบบนั้นนะเจ็ดวันอาวิกสลุกเห็นเพราะว่าเป็นหลานรักอากงมาสัมผัสแล้วก็มาให้สื่อได้ ไม่แน่ถ้าหนูมีใครที่รักหนูมากๆ หนูเข้าห้องนอนปิดประตูอาจจะหันไปเห็น บิ๊กนั่งอยู่ปลายเตียง วิ่งหนีเหรอ ที่ตกกูจะนอน นอนขวางเท้ากูพลิกไม่ทันอะ ผีแบบ